สวัสดีค่ะ ใครที่อยากลดน้ำหนักแบบปลอดภัยหายห่วงฟังทางนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือกาแฟบีลีฟสูตรหญ้าหวานน้ำตาล 0% เลยค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยเรื่องลดน้ำหนักพุงหายสลายไขมันเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากธรรมชาติถึง 9 ชนิดเลยนะคะ ช่วยบำรุงเลือด บำรุงผิว บำรุงกระดูกให้แข็งแรงอีกด้วยนะคะ สายสุขภาพห้ามพลาดเลยนะคะ ตัวนี้คือดีมากๆเลยค่ะ ใครที่เป็นเบาหวานความดันสูงดื่มได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลค่ะ คือปลอดภัยหายห่วงเลยนะคะ ทานได้จริงๆ แล้วคือน้ำหนักลดจริงๆ สุขภาพดีจริงๆ อะไรมันจะครบจบในแบบซองหนึ่งนึกออกไหม ก็คือมันดีมากเลยค่ะทุกคน ดื่มได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นเลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะละลายง่ายมากค่ะ แป๊บเดียวละลายเลย ถ้าใครอยากทานกับน้ำเย็นนะคะ ก็เพียงชงให้ละลายเสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งดื่มได้ปกติเลยค่ะ กลมกล่อมมากเลยค่ะทุกคนบอกได้เลยว่าทุกคนจะต้องรักแน่นอนค่ะสายสุขภาพ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซื้อ 4 กล่องแถมฟรี 1 กล่องค่ะ ในราคาเพียง 999 บาทนะคะทุกคน พิเศษเฉพาะ 20 ท่านแรกนะคะ ก็คือจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางฟรีไปเลยค่ะ